คุณเปอร์พูดถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยค่ะสำหรับงาน award ค่ะ
ค่ะสำหรับงาน Japan Expo Award นะคะก็เราจัดขึ้นครั้งนี้นะคะภายใต้งาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม ซึ่งนี่เป็นครั้งที่ แปด นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะน้องๆทุกคนด้วยนะคะขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้เกียรตินะคะมาร่วมรับรางวัลนะคะ งานนี้เราถือว่าเป็นงานที่เราอยากจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่น เราเจอเจอสิ่งต่างๆ กันมาเยอะมากๆนะคะ ตลอด สาม ปี เชื่อว่างานในครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ญี่ปุ่นได้บินมาตัวจริงเสียงจริงมาเหยียบในประเทศไทยนะคะ เรามีทั้งศิลปินไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกว่า ห้าร้อย ชีวิตที่มาร่วมงานและสร้างรอยยิ้มซึ่งกันและกันนะคะ ผ่านดนตรีผ่านซอฟต์พาวเวอร์นะคะ เพราะฉะนั้นจนถึงปัจจุบันเราเชื่อว่าความเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันยาวนานมากๆนะคะ และเชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ เรามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ผูกพันกับประเทศญี่ปุ่นแน่นอนนะคะ ญี่ปุ่นอยู่ในประเทศไทยเรามานาน คนไทยเราเองก็ได้ทำอะไรเยอะแยะกับคนญี่ปุ่น ขอขอบพระคุณจริงๆครับที่งานนี้นะคะ เราจะได้เชื่อมโยงความสัมพันธ์มิตรภาพที่ดีของคนญี่ปุ่น และประเทศไทยตลอดค่ะ
ค่ะพี่ถาค่ะความรู้สึกในการรับรางวัลครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากนะครับ
เห็นไหมลูก
เพราะว่าเราก็ จี เอ็ม ที วี เองก็ส่งคอนเทนต์
ดูที่เตี้ยได้ไง
ไปให้ชาวญี่ปุ่นได้มีความสุข
หนูก็ใส่เตี้ยไว้เลย
นะครับกันมานานหลายปีแล้วครับ แล้วก็คนญี่ปุ่นก็นอกจากชื่นชมคอนเทนต์เราแล้วก็ยังชื่นชอบและก็รักไทยแลนด์เราด้วยนะครับทำให้เราสามารถที่จะไปมาหาสู่กันไปจัดงานร่วมกันมาได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นรางวัลนี้ก็จะเป็นเครื่องเตือนว่า ไทยและญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นเพื่อนมีเป็นมิตรภาพที่ดีกันไปอีกยาวนาน
เอ้พี่ใหม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รับรางวัลนี้ค่ะรู้สึกไงคะ
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คณะกรรมการ Japan Expo ทั้งหมดทีมงานทั้งหมดนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากๆนะคะ ที่
ความโปร
<laughs> ด้วยความโปรนะคะก็ดีใจมากๆที่ให้เกียรติใหม่นะคะ แล้วก็เห็นคุณค่านะคะ ในฐานะสาวไทยคนหนึ่งก็รู้สึกว่าเอ่อเป็นมิตรภาพที่ดีงามนะคะ มาเนิ่นนานเลยเพราะตัวใหม่เองในฐานะที่ทำ World Tour นะคะฐานะนักร้องก็เปิดตัวที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกเป็นประเทศแรกในชีวิตเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะยังจดจำตลอดไปและจะพัฒนางานตัวเองด้วยค่ะ
เอ
ขอบพระคุณค่ะ
เย้
พี่ติ๊กค่ะ นี่เขาตัวแม่เหมือนกันนะคะเจแปนตัวแม่เลยพี่ติ๊ก
อันนี้ตัวจริงเสียงจริง
ขอบคุณค่ะที่บอกว่าให้เป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะสำหรับการท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็ความรู้สึกของติ๊กก็คือเป็นมันเป็นสิ่งที่สานสัมพันธ์กันมานะคะ ไม่รู้ต่อกี่ปีต่อกี่ปีนะคะ แล้วก็อยากให้ประเทศไทยกับญี่ปุ่นก็สานสัมพันธ์แบบนี้เป็นเป็นบ้านพี่เมืองน้องที่ดีต่อกันตลอดไปช่วยกันทั้งสองที่ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยกับญี่ปุ่นนะคะ ก็ขอให้มีความรักที่เป็นปึกแผ่นเป็นแบบนี้ แล้วก็อย่างน้อยก็ได้เป็นกระบอกเสียงหนึ่งนะคะสำหรับคนไทยที่ไปท่องเที่ยวญี่ปุ่น และก็สำหรับคนญี่ปุ่นที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ
เย่
ทั้งสองประเทศน่าท่องเที่ยวทั้งสองที่เลยค่ะ
อ่
เย่
น้องนนท์ครับบอกความรู้สึกหน่อย
ครับ ก็เอ่อ รู้สึกดีใจครับผมเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นครับ แล้วก็เอ่อเรียกว่าอากาศดีครับ อากาศดีเลยครับ อากาศดีครับผมเอ่อเรียกว่าเราก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งครับผมที่เอ่อนักแสดงตัวเล็ก ๆ นะครับ ที่พี่ถาให้โอกาสมานะครับผมแล้วก็วันหนึ่งที่มันมีซีรีส์ไปฉายที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็แฟนๆที่ญี่ปุ่นก็ให้ความต้อนรับเป็นอย่างดีเอ่อแฟนๆญี่ปุ่นเอ็นดูเราก็ขอบคุณมากๆครับผมก็เป็นรางวัลที่จะเราจะตั้งใจทำงานต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อแฟนๆชาวไทยแล้วก็แฟนๆชาวญี่ปุ่นครับ
โอเค อ่ะของน้องกัฟเลยครับ
ครับ
อ่าน้องแก๊ปโชว์
น้องกัฟบอกความรู้สึกหน่อย
ก็รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็เป็นเกียรติเหมือนกันครับผมเพราะว่าต้องขอก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทีมงาน Japan Expo ทุกๆคนด้วยนะครับผมที่มอบรางวัลนี้ให้ผมนะครับต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่รู้สึกผมรู้สึกชอบมากๆ แล้วก็รู้สึกรักรักมากๆ แล้วก็อยากจะทำงานด้วยบ่อยๆนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ให้โอกาสนะครับผม
ครับเอาคนสุดท้ายน้องกองทัพพีคค่ะ
เย่
ก็
ขึ้นมาหน้าหน่อยถึงก่อนครับขึ้นมาหน้าหน่อยลูก
ก็รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่
ให้คุณขอบ
ให้เกียรติทางพีคในการรับรางวัลนะแล้วก็รวมถึงทุกคนด้วยก็อย่างที่พี่ๆทุกคนบอกกันครับว่าทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่นมีมิตรภาพที่ยาวนานก็อยากจะให้คงอยู่อย่างนี้ แล้วก็อยากจะกลับมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่า คิดถึงประเทศญี่ปุ่น ผมก็
ค่ะ
โอเคคุณโทโมคะฝากทิ้งท้ายหน่อยค่ะสำหรับผู้จัดงาน Japan Expo ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
聞こえない。ちょ、ちょっとお時間ください。
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทุกคนค่ะ
อ่ะ insert